สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้วันที่ สิบแปด เดือน เจ็ด ปี หกห้า นะครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin แล้วก็เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลามากพอจะดูเหรียญตัวอื่นให้ได้ให้ด้วยนะครับ แต่ก็จะดูแบบผ่านๆไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยู่ในกลุ่มก็สามารถบอกผม ในกลุ่มได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เอามาลงใน YouTube นะครับ ถ้าเกิดว่าเจาะลึกแต่ละตัวนะครับ แต่ขอดูเป็นทางการในเรื่องของ Bitcoin ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าคนส่วนมากรู้จักใน Bitcoin แต่ว่าจะเทรดหรือไม่เทรดนั้นแล้วแต่คุณนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผมจะอัปเดตราคาเหรียญในกระดานกลับก่อนนะครับ ผมก็ใจดีว่าทุกคน จะ มีกระดานเทรดของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ดูหน้าจออยู่ทุกวันอยู่อยู่นะครับ อ ตอนนี้นะครับอันดับการซื้อขายนะครับ อันดับหนึ่งก็จะเป็น USDC Ethereum BTC Seal Gala N E R APE นะครับ ADA Luna Matic นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ อัปเดตราคานะครับ Bitcoin ที่เป็น Bitcoin ของ อ่าไทยนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ แล้วก็กลับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็น่าจะย่ออีกนะครับ Dogecoin อยู่ที่ สองจุดสองหก นะครับ ตัวของ Luna นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก นะครับ มุมมองส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ ปรับฐานอีกนะครับผม เพราะว่าจากการที่ทำคลิปไปตั้งแต่เมื่อเมื่อคืนเมื่อวานนะครับว่า เอส สี่ มันสูงมากแล้วนะครับ แล้วก็ Day ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเจาะลึกด้วยกันเลยนะครับ ตัวที่จะให้ดูต่อจากนี้ไปนะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งคนไหนที่เพิ่งติดตามหรือติดตามมานานแล้วก็จะ คนไหนที่ติดตามมานานแล้วก็จะเข้าใจนะครับผมผมจะไม่ก็ชอบอะไรที่แบบว่าเออซื้อตัวไหนดีราคาไหนดีตรงไหนดีนะครับ ปราศจากที่เราเรียนรู้และศึกษามันมากพอนะครับ เราเห็นกระดานเขียวนี้นะครับ ก็แท่งใหม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วใน time frame ของอ่า day นะครับ เรียกว่า time frame เจ็ดชั่วโมงอ่า time frame day วันใหม่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือ trend line ที่ผมตีกรอบไว้ตั้งแต่เมื่อคืนที่บอกในห้องนะครับว่า มีโอกาสที่จะย่อลงมานะครับ ก็ลงมาจริงๆด้วยเนี่ยอาจจะไม่ถึงนี้นะครับ แต่ ผมคิดว่า time frame ของ เอส หนึ่ง นะครับ ก็มีโอกาสที่จะตบอีกนะขึ้นไปเพื่อหลอกนะครับ หลอกล่อ เพราะว่าอะไรที่ขึ้นไปได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแรงซื้อจาก time frame ของ เอส หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า ตรงนี้นะครับ บอกว่าจะขึ้นไปก็ขึ้นไปก็น่าจะไม่ผ่านตรงนี้นะครับ แนวรับที่เป็นแนวรับตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็ตรงนี้จากแนวรับกลายเป็นแนวต้าน แล้วก็ตรงนี้ขึ้นไปสูงใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวจะวนลงมา แล้วก็จะทำโลใหม่นะครับ ผมคิดว่าจะต้องเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะบินขึ้นไปใน time frame เล็กๆ เพราะว่าเจ็ดโมงเช้าอาจจะมีคนตื่นนอน หรือเอเชียตลาดเอเชีย หรือคนเอเชียเปิดนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ เอเชียเขาตื่นมาเขาอาจจะทำการเทรดเพราะเห็นว่ามันย่อนะครับ แต่ลึกๆอาจจะทุบก็ได้ อันนี้มุมมองส่วนตัวนะครับ ถ้าถือ time frame ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ กราฟ time frame ของ เอส สี่ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอ้ ยุ่งมากเลยนะครับ เนี่ย เอส สี่ ตั้งแต่เมื่อเมื่อคืนเลยนะครับ ผมจอด ผมจอดมาแล้วนะครับ ผมได้โซนโซนนี้ นี่โซนโซนนี้นะครับ โซนนี้โซนนี้ผมได้มานะครับ แล้วก็แท่งนี้ ก็ที่บอก อืมพูดที่บอกดีกว่านะ ก็หมายความว่า ตามในคลิปนะครับ ประมาณนี้ถ้าเกิดคนไหนดูคลิปอยู่นะครับ ก็มีทั้งผิดทั้งถูกก็ยังไงก็ อ่า ก็ได้ประโยชน์ทั้งบางคนก็เสียบางคนก็ได้หมายความว่าบางคนก็แทงถูกทางบางคนก็ผิดทางนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ องศาตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะกลับเทรนแล้วก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดกลับเทรนนะ โอเค ผมจะขอล้างแล้วกัน ล้างตัวที่ผม mark ไว้นะครับ อาจจะ rebound ขึ้นได้นะครับ rebound ขึ้นได้ จะยืน สองหมื่น ตรงนี้ได้หรือไม่นะครับ แนวนี้ ขนาดผมทำคลิปอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้ปิดออเดอร์เลยนะครับผม โอเค ดู time frame ของ เดี๋ยว เอ็ม ห้า ก็จะสูงอีกแล้วนะครับ เนี่ยแนวต้านตรงนี้นะครับ จากแนวรับกลายเป็นแนวต้านนะครับ เนี่ยตรงนี้จากแนวรับกลายเป็นแนวต้านหมายความว่า อ่า ลงมาไม่หลุด หลุดได้ดึงขึ้นกลับ ลงมาแบบนี้ นี่คือแนวต้าน ไม่ทำมาไม่ทำงานใหม่นะครับ ในของ เอ็ม ห้า แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปก็จะวนกลับมาอีกนะครับ นี่แนวรับนะครับ แนวรับหมายความว่าลงมาไม่หลุด ลงมาไม่หลุด ลงมาไม่หลุด รักษาฐานถ้ามันหลุดพรวดลงมาแล้วขึ้นกลับไป ก็ไม่ผ่าน ก็ตรงนี้ลงมาก็พรวดขึ้นไป แล้วก็ผ่านแนวต้านนะครับ จากแนวรับตรงนี้กลายเป็นแนวรับนะครับ เมื่อหลุดลงมาก็จะกลายเป็นแนวต้านที่สำคัญ เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่ไม่หลุดไม่หลุดแต่พอหลุดปั๊บกว่าจะกลับไปก็ต้องทำตัวดีๆหน่อยนะครับ โอเค ขึ้นไปเดี๋ยวก็ลงนะครับ เพราะว่า time frame ของ เอ็ม หนึ่ง เดี๋ยวก็สูงอีกแล้ว เดี๋ยวมันก็ลงอีกแล้วนะครับ ขึ้นไปเพราะแรงตกใจจากการซื้อตอนเช้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ลงมาแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ว่ามีโอกาสแถวโซนไหนเพื่อนๆก็ดูเอาเองนะครับว่าเป็นโซนรับหรือโซนไหนนะครับ นี่คือ time frame ของ เอส หนึ่ง ก็ถือว่าสวยนะครับ หมายความว่าก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นในโซนนี้ได้นะครับ ไปรักษาฐานอยู่แถวสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ นะครับไม่รู้ตีหางไหนต่อหางไหนนะครับผม อ่า นี่คือ pattern ถ้าเกิดดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เอส หนึ่ง พยายามทำอยู่แบบนี้หลายวันแล้วนะครับ อ่า แบบนี้หลายวันแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็เป็นแบบนี้ นะครับ ก็กรอบกับเส้นนี้ นะครับ กรอบเส้นนี้ นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะ พยายามศึกษาเส้น Sto นะครับ เอ่อ เช้านี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าคุณไหนไม่ทันนะครับ ถ้าเกิดอยากจะ buy แถวแถวโซนนี้นะครับ ผมคิดว่าก็รอย่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงมันลงมาให้คุณ buy นะ อย่าไปไล่ราคานะครับ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยว time frame ของสั้นๆนะครับ เอ็ม หนึ่ง เดี๋ยวมันก็ลงมา ถ้าเกิดคุณไม่ทันเมื่อกี้นะ อ่าโอเค เอ็ม สิบห้า ไม่ทันนะครับ หลังจากที่ลงคลิปนี้ไปประมาณ ห้าสิบ สิบ สิบ ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ย เดี๋ยวเท่นเท่น เอ็ม ห้า มันสูงนะครับ เดี๋ยวมันก็ย่อลงมานะครับ เอ็ม ห้า นะครับ ย่อย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับนะครับ เพราะว่า เอ็ม ห้า สูง เอ็ม หนึ่ง สูง แต่ M เอ็ม สิบห้า นะครับ ต่ำอยู่นะครับ แล้วก็ เอ็ม สามสิบ ก็น่าจะเกือบพลิกเป็นแบบนี้ แล้วก็ เอส หนึ่ง นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นนะครับผม ส่วน time frame เอส สี่ นะครับ ก็ มีโอกาสนะครับที่จะ เด้งขึ้นแล้วนะครับ เด้งขึ้นแล้วนะครับ ส่วน time frame ของ Day นะลงอีกแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วเด้งขึ้นไปแล้วเดี๋ยวลงต่อนะครับ ดังนั้นแล้วผมก็จะ แต่เฟรมสั้นเนี่ยเด้งขึ้นไปแล้วลงต่อได้นะครับ ตรงนี้ขึ้นหลอกนะครับ ขึ้นหลอก ถ้าผมมอง time frame day นะครับ ถ้าผมมอง time frame day จะเป็นแบบนี้ ถ้าผมยึดถือ อ่า ยึดถือเขาเรียกว่า ยึดถือเส้น Sto day เป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามอง time frame เล็กๆเนี่ยแบบนี้ อ่า เราแทงขึ้น อ่า แทงขึ้นดีใจ เกิดความภาคภูมิใจ ถือ ถือสุดท้ายก็ทุบลงมาที่เดิม เพราะว่า time frame day เมื่อมันมาบรรจบกันนะครับ ให้ time frame ทุก time frame เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สิบห้า เอส หนึ่ง เอส สี่ ขึ้นสูงเนี่ย สุดท้ายเดี๋ยวก็ทุบลงมานะครับ นี่สิ่งที่ผมพยายามจะพูดนะครับ หลายคนก็หัวเราะนะครับ ว่าบางคนไม่เคยรู้เรื่องกราฟเลยนะครับ แล้วก็ อาจจะอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ สิ่งที่คุณไปเรียนในห้องเรียนนะก็ก็บอกกราฟคุณแบบนี้นะครับ แต่เขาอาจจะเก่งกว่าผม นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณคุณไม่ดูไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า อย่างน้อยสิ่งที่ผมทำไปก็หวังดีกับทุกคนนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรจากใครนะครับผมนะครับ โอเค แล้วก็ เป็นแบบนี้ อ่า นี่คือโซนของ เอส สี่ นะครับ นี่คือโซน เอส สี่ นะครับ โซนรับ เอส สี่ กรอบกับเส้น Sto มันต่ำด้วยก็มีโอกาสเด้งขึ้นได้นะครับ แต่ถามว่าอาจจะหลอกล่อก็ได้นะครับ เอส สี่ นี้ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า เรามาดูด้วยกัน อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ใช่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับเป็นแบบนี้ได้หรือไม่สร้างฐานก่อนนะครับสร้างฐานก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ตบแดง นะครับก็แล้วแต่นะที่คุณจะมองแบบไหน นะครับก็ส่วนตัวของ Day หนึ่งนะครับยังไงผมก็คิดว่า มันมันไปไม่ได้นะครับมันไปไม่ได้ไม่อยากจะพูดว่าไม่ผ่านราคาไหนเราไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับแต่เพียงแค่ว่านี่เป็นเป็นการเดาเท่านั้นนะครับเป็นการทำนายราคานะครับขอใช้คำว่าทำนายนะครับก็ ไม่ได้คาดหวัง แต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับว่าจะขึ้นจะลงนะครับแต่ในมุมมองส่วนตัวลึกๆก็ผมทราบอยู่นะครับว่ามันจะมาโซนไหนนะครับนี่คือเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็ขอย้ำอีกครั้งนึงก็สามารถสอบถามได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับเพราะท่านสนับสนุนนะครับผม โอเคนี่คือ time frame ของ Day หนึ่งถ้าคุณจะแทงขึ้นคุณชนะห้าสิบไหมถ้าเกิดคุณจะแทงลงคุณจะชนะห้าสิบไหม แต่ถ้าเกิดคุณคุณแทงขึ้นมันไม่ขึ้นถ้าเกิดคุณแทงลงมันไม่ลงก็ห้าสิบ สิบเครียดเปล่าๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการที่แบบย่อลงมาตรงนี้อ่าเราจะรับไหมองศาที่มันจะขึ้นไปของ time frame day มันไปไม่ได้นอกจากว่า time frame เอส สี่ นะครับนอกจาก time frame เอส สี่ มันไปได้นะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดดู time frame day หนึ่งเทรด time frame ใหญ่เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเชื่อมั่นในเส้น Sto นะครับปั๊บ อ่ามันจะ sideway อยู่แบบนี้นะครับแล้วมันทำให้ time frame week ดึงขึ้นดึงขึ้นไปอีกดึงขึ้นไปอีกแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ลงต่อก็จะพรวดลงมานะครับดังนั้นแล้วเส้นไอได week เนี่ยติดดินแล้วรอบนี้เป็นโอกาสที่ เก็บของนะครับถ้าเกิดย่อลงมาอีกครั้งนะไม่แน่ใจว่าจะลงมาเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณคิดว่าไม่ลงมา หมื่นสองพัน นะครับ แต่ผมดู time frame เดือนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องปล่อยนะครับมุมมองส่วนตัวนะมุมมองส่วนตัวจริงๆเลย อาจจะไปปล่อยใกล้ๆแบบจะหมด week หมดเดือนนะครับผมแล้วก็ดึงขึ้นกลับนะครับโซนนี้นะครับเป็นโซนที่ใครๆก็รู้นะครับแต่ปัญหาคืออาจจะแย่ไม้ไปก่อนกันมือนะครับเนี่ยประมาณนี้ นะครับหวังว่าอย่าลงมานะครับหวังว่าไอ้จะแลบลงมาแต่แต่แค่โซนหมื่นห้าหมื่นหกโซนนี้ก็พอนะครับโซนก็ต่อนี้ก็พอนะหมื่นสามแปดแปดเนี่ยโซนนี้ นะครับขับหางนี้หางนี้นะครับก็ระมัดระวังไว้อาจจะเป็นแท่งแดงอีกแท่งหนึ่งนะครับก็ได้นะครับดังนั้นแล้วผมขออนุญาตวัดตรงนี้มาเลยนะครับอันนี้เป็นการเดานะครับขอย้ำไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือแต่อย่างใดนะครับ โอเคถ้าเราดูองศาตรงนี้นะครับ โอ้โหทำไมมันพอดีแบบนี้ นี่คือหางที่มันลงมาจากรอบก่อนนะครับที่ สาม หกหมื่นสามแล้วก็ลงมาที่สองหมื่นตรงนี้ สามหมื่นตรงนี้ สองหมื่นเก้า แต่ทำไม รอบนี้ฐานนี้ถ้าผมวัดไอ้เข้าข้างตัวเองนะครับเพื่อนๆเนี่ย แสดงว่า โอ้โห โอ้โหหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเหรอ โอ้โห ทำไมอะครับ มันจะลงมาเป็นแบบนี้เลยเหรอ ไม่นะครับ อ่า โซนนี้ หนึ่งสอง หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ทีนี้ถ้าสมมติว่า อ่า ย่อลงมาบิตคอยภาพใหญ่นะ กลไกตลาดคนที่ก็มีพอร์ตหลายๆล้าน พันล้านร้อยล้านแบบนี้ ถ้าบิตคอยลงมาที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับ การเคลื่อนไหวไปที่ หกหมื่น หกหมื่น ดอลลาร์นะครับ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมันลงมาเหลือ หกหมื่น อ่า เก้าพัน เนี่ย ก็ไปประมาณ หกหมื่น เนี่ย ก็ประมาณเกือบพันเปอร์เซ็นต์นะครับผม เกือบเกือบห้าร้อยหกร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่ผมอาจจะคิดผิด อ่า เพื่อนๆให้เอาตัวราคาที่สูงสุดนะครับ มาลบกับราคาที่คุณเข้าก็จะเป็นกี่เด้งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้านับง่ายๆก็ค่า ถ้าเข้าได้ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม โอเค นี่ก็คือเป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับ ขึ้นไปเดี๋ยวทุบนะครับ ตามเฟรม เอ็ม หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวก็ลงมานะครับ อย่างน้อยๆนะโซนนี้นะครับ เดี๋ยวผมรีบลงคลิปให้ดีกว่านะครับ เฉียงลงมาแบบนี้นะครับ มีแรงซื้อนะครับ จะปล่อยสุดหรือเปล่า ถ้าไม่สุดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะดึงขึ้นต่อไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวย่อลงมาอีกรอบ ผมอาจจะปิดฝั่ง sell แล้วผมก็จะ buy เลยนะครับ นี่คือกราฟของบิตคอยน์นะ ดูก่อนแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า เออ ฉันคิดว่า time frame ใหญ่มันขึ้นแน่นอน แต่ time frame เอส หนึ่ง เนี่ยมันต้องทุบ ดังนั้นแล้วสิ่งที่คุณเห็นตรงนี้นะครับ คุณคิดให้ได้ก่อนนะครับ ว่ามันเป็น เป็นลงหรือขึ้นนะครับ ถ้าเป็นคลิปนี้ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ อ่า ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูในอดีต ถ้ามันเป็นแบบนี้มันหลอกล่อไหม อ่า เป็นโซนนี้ มันจะหลอกเราไหม จะหลอกเราไหม หรือจะลงต่อหรือไม่ ก็เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้นะครับ เพื่อนๆ เป็นไปได้เหมือนกันนะ โอเค ดูตรงนี้ไว้นะครับ Day มาดูเส้นสโตนะครับ มีเหตุผลไหม โอเค มีเหตุผลไหม ที่ผมพูด มันจะหลอกนะ ตอนนี้มันขึ้นไปหลอกก่อนนะ มันหลอกล่อก่อนนะ ไอ้รู้สึกว่า เออ ทำเป็นท่านดีใจ สุดท้ายมันต้องเป็น ต้องเป็นแท่งเทียนกลืนกินขาลงนะครับ อันนี้ขอเดานะครับ มันมีหลายคนคอมเมนต์บอกว่า เออ ไม่เห็นจะแม่นเลย อย่างโน้นอย่างนี้ ก็ผมบอกแล้วว่าผมเป็นการคาดเดาของผมนะครับ แล้วก็ไม่ได้เชิญให้คุณมาซื้อขายแต่อย่างใดนะครับ อ่า บางครั้งผมทำคลิปผิดทาง ผมบอกว่าลงแน่ ลงแน่ แต่มันขึ้นอยู่ทั้งวัน แต่มัน มันก็ต้องมีสักวันที่ลงอะนะครับ หรือว่าผมบอกว่าขึ้นแน่ ขึ้นแน่ แต่มันลง ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ใช่ว่าผมวิเคราะห์ผิดใน YouTube แล้วผมจะทำ ผมจะขาดทุนนะครับ อ่า ก็ฝากไว้คิดแล้วกันนะครับ ตามคลิปก็แค่ตามคลิปอะนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ โอเค นี่คือเป็นการคาดเดาของผมล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ว่าผมคิดว่ามันต้องเป็นแท่งเทียนคืนกินขาลงนะครับ ถ้าเป็น double แบบนี้เพื่อนๆคิดว่าง่ายง่ายไหมครับ หรือถ้าเป็นสีแดงแบบนี้ง่ายกว่าไหม อ่าถ้าเกิดดู time frame นี้ถ้าเราเชื่อตรงนี้นะถ้าเชื่อตรงนี้นะครับหนึ่ง สองถ้าติด time frame ใหญ่นะทีนี้ถ้าเราติด time frame ใหญ่นะสมมติว่าต่อไปมันจะลงมาแบบนี้ถ้ามันลงมาจริงๆนะ โอเคหนึ่งพันเนี่ยหนึ่งหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนี่ที่ตูดเนี้ยแสดงว่าเราลงเนี้ยเราก็รออีกรอขึ้นไปสุดๆเตะ time frame day ภาพใหญ่เลยปั๊บ แล้วก็ค่อยไปปิดตรงนี้อีกบอ day ลงมาอีกแล้วก็ปิดอีกแล้วแต่ว่าลงมาสูงตรงไหนนะครับอ่าแต่ time frame นี้คิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ผมจะไปดูตัวอื่นแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีคนดูผมหรือเปล่านะครับเพราะว่า คลิปมันยาวไปนะครับอยากจะพูดให้เยอะมากกว่านี้นะครับแต่ก็เอาเท่าที่เอาได้นะครับแต่ยังไงก็คิดว่าน่าจะไปไม่รอดนะครับเพื่อนๆนะน่าจะย่อลงมาสิ่งที่มันขึ้นมาเพราะว่าอะไรเพราะ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง หรือไม่ก็ เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม หนึ่ง ขึ้นไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นต่อ เอ็ม หนึ่ง ไม่ดูนะครับไม่ควรดูนะครับผมนะก็รอรอโซนนี้นะครับเดี๋ยวผมลงคลิปให้นะครับโซนนี้นะครับ ถ้าเสร็จตามเฟรมสั้นๆนะครับ โอเคตัวต่อตัวของทองคำนะครับก็เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ลงมาแล้วนะครับ ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดดอลลาร์นะครับนี่คือราคาทองนะครับ time frame ของ ผมดูมันเลยนะครับมันจบนะครับก็แล้วแต่ว่าลงไม่ลงก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่ามันเพิ่งลงลงเพิ่งลงนะครับแล้วก็จะลงมาแบบนี้ด้วย นะครับโซนนี้ด้วยนะครับก็ฝากไว้คิดแล้วกันสำหรับทองคำ นะครับ ฐานใหญ่ ลงได้ครับลงได้ไม่จำเป็นต้องไปคิดว่าการเงินต้องอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องล้นโลกไม่ต้องว่าตลาดจะพังนะครับนี่คือแนวรับที่ผม คาดการไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเนี่ยโซนนี้ นะครับก็ได้เห็นนะครับมีโอกาสได้เห็นโอเคครับตัวต่อไปผมจะอ่าตัวนี้นะครับเราสามารถดูได้นะครับเพื่อนๆนะครับก็แอปเดตตัวนี้นะครับตัวนี้ Ethereum เราก็ดูได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูตรงไหนในกราฟอื่นไม่ไม่ชัวร์ไม่ไม่ชัดนะครับ Ethereum ก็ทำแท่งเทียนได้ดีกว่า Bitcoin นะครับ อ่านี่ทำเทียนมันนะครับนะเริ่มกลับตัวได้ก่อนแล้วนะครับผม Ethereum เป็นยังไงบ้างนะครับ Day หนึ่งนะครับก็สูงเช่นกันนะครับผมคิดว่าน่าจะต้องปรับฐานบ้างนะครับแต่ถ้าไม่ปรับก็ไม่เป็นไรครับแนวต้านอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเลขกลมๆส่วนตัวสำหรับตัวของ ราคาไทยนะครับถ้าเกิดคนไหนอยากจะดูแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ บิตคอยน์ไทยนะครับอ่ามันมีกราฟแบบนี้ด้วยนะครับผมอ่าบิตคอยน์ไทยนะครับ เดี๋ยวนะครับ บิตคอยน์ราคาไทยนะครับ โอเคนะครับบิตคอยน์ราคาไทยจะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้เจ็ดแสน หกหมื่นหนึ่งพันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าทุบหรือเปล่านะนี่คือบิตคอยน์ทุบผมดูหนึ่งนาทีให้ขำๆนะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันตามที่ผมพูดว่าจริงหรือเปล่า ปึ๊บ เห็นไหมนะครับ เดี๋ยวจะเว็บลงมาอีกแล้วนะครับ รอรับนะครับ รอรับเพราะว่า เอ็ม ห้า เนี่ย ได้อีกครั้งนะครับ อ่า เอ็ม สิบห้า ถึงดินแล้ว อ่า เอ็ม สามสิบ ถึงดินแล้วนะครับ แล้วก็ เอส หนึ่ง ถึงดินแล้วนะครับ แล้วก็ เอส สี่ อ่า เอส สี่ ลงสุดยัง สโตลงสุดแต่ไอแดงยังไม่สุดนะครับ ก็มีโอกาสพรวดนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปดูตัวของตัวอื่นแล้วนะครับ เพื่อนๆ เอ เอ็กซ์ เอส ก็อยู่ที่ก็ดึก โอ้โห เอ เอ็กซ์ เอส ก็ขึ้นได้เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคนะครับ ตัวของ Luna นะครับ Luna รอบนี้นะครับ ตอนนี้ผมจำได้ครั้งก่อนๆนะครับ มีเงินหนึ่งหมื่นทิ้งไว้สักปีนึงถ้าเกิดถูกทางนะครับ ได้เป็นล้านจริงๆเลยนะครับ แล้วก็อาจจะเหลือกลับมาลงที่เดิมก็ได้ ถ้าไม่ขายนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะดูตัวของ Luna ใหม่ให้นะครับ Luna ใหม่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ Luna มีโอกาสไปนะครับ มีโอกาสไปนะ ถ้าเกิด Bitcoin ลงนะครับ เพื่อนๆ Luna มีโอกาสไปนะครับ ถ้าเกิด Bitcoin ปรับฐานนะครับ ถ้าเกิด Bitcoin ย่อนะครับผม เอ่อ Luna ใหม่นะครับ ก็ดูตาม frame day เป็นแบบนี้หน้าตานะครับ กราฟก็เพิ่งเกิดนะ เพิ่งมีนะครับผม แต่ระวังเขาชอบพรวดแบบนี้นะครับ คนไหนที่เล่น future เนี่ยโดนเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ time frame เอส หนึ่ง เป็นแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเด้งต่อได้นะครับ แนวต้านก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ อยู่แถวๆนี้ครับนะครับ แนวรับก็อยู่ประมาณสักปลายปลายไส้โซนนี้ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์นะครับ แนวต้านก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดแปดห้า กลมๆแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ รอระเบิดขึ้นอยู่นะครับผม รอระเบิดขึ้นนะครับ รอระเบิดนะครับ ปากแคบแบบนี้สองทางครับ ขึ้นกระดิดดีดขึ้นแรงกับลงแรงนะครับ ลงแรงนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆ ลองดูแล้วกันนะครับ ได้หรือเปล่านะครับ นี่คือของ Luna ตัวใหม่นะครับ อ่า โอเค ถ้าขึ้นไปก็ขึ้นไปไม่เป็นไรครับ เพราะว่า Bitcoin rebound ด้วยนะครับ เนี่ยน่าจะไปด้วยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ส่วนตัวอ๋อ Bitcoin ไปแล้วนะครับผม ส่วนตัวของ เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับ Bitcoin ขึ้นเพราะว่า เอ็ม หนึ่ง อ่า โอเคครับ เอ็ม หนึ่ง กระชาก ยังไงก็ต้องย่อนะครับ เพื่อนๆต้องย่อนะ ไปไม่ไม่รอดนะครับ ดูตัวของ Luna APE นะครับ เดี๋ยวดู อ๋อ <coughs> รูของ Luna ผมเริ่มหมดแรงแล้วครับ สิบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับผม อ่า ตัวของ Luna ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ สามตัวหนึ่งศูนย์สองสามสองสี่นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหกแปด นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับโอเค ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แนว แนวของ Luna นะครับ time frame เอช หนึ่ง นะครับ ก็อยู่ในกรอบนี้เลยนะครับ อยู่ในกรอบ ศูนย์ ศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แล้วกันนะครับ ที่ว่า ศูนย์ ศูนย์ มีนะครับ แล้วก็อาจจะเป็น ศูนย์ หาย อาจจะเพิ่มมานะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ แนวต้านก็อยู่ประมาณสัก อ่า เอช หนึ่ง ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แถวๆหลายๆชั่วโมงนะครับ เคลื่อนไหวอยู่นะครับ ประมาณสักโซน หนึ่งศูนย์หกเจ็ดเก้าสอง นะครับ ผมคิดว่า แต่โอเคเราติดกราฟนี้ ผมไม่แน่ใจว่าไม่เหมาะสมที่จะเทรด swing trade นะครับ เพราะว่ามันไม่แน่นอนนะอยู่บ้าขึ้นไปปั๊บ อยู่ก็บ้าลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ตัวของ GMT ก็เช่นกันนะครับ Matic ก็ร้อนแรงมากๆเลยนะครับ Matic เนี่ยร้อนแรงมากๆ อาจจะมีข่าวนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ระวังก็ทุบลงมาได้เช่นกันนะครับสำหรับตัวของ Matic นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ราคา ศูนย์ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ตัวนี้บอกว่าเป็นของดีนะครับ ของดีทุกตัวนะครับ ถ้าเกิดคนไหนที่ทำกำไรได้นะครับผม โอเค ตัวของ Luna นะครับ ตัวของ Luna พูดไปแล้วนะครับ ก็ ustc นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สาม อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด บาทไทยนะครับผมก็แล้วแต่ขอดูด้วยกันนะครับว่ามันจะไปกลับไปที่ หนึ่ง ดอลลาร์ได้หรือไม่ หนึ่ง ดอลลาร์ไม่ใช่ สามสิบสาม บาทนะครับ สามสิบห้า บาท ถ้าเกิดคุณมั่นใจใน ustc ก็ลองเอาราคาถ้าเกิดขึ้นไป หนึ่ง ดอลลาร์หรือว่า สามสิบห้า บาท มาหารกับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ดูว่าจะได้กี่เท่าตัวนะครับ โอเคครับ คลิปนี้พูดมากไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไงก็มาอัปเดตกันใหม่นะครับ โอเค ยี่สิบสอง นาที ผมไม่แน่ใจว่าฟังจบหรือเปล่านะครับ ถ้าจะฟังจบก็บอกผมหน่อยนะครับ ผมเองก็ short sell ไว้ยังไม่ได้ปิดเลยนะครับ เพราะพูดคลิปต่อเนื่องนะครับผมไม่ได้ปิดเลยนะครับกำไรอยู่เยอะ น่าจะลดน้อยลงแล้วครับ ทุนผม สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม